สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอน ลงโปรแกรม พูดผิดลง mod รถ GTA V กันนะครับ ก่อนอื่นก็เข้าไป Pen IV กด Windows โอเค เราก็หารถที่เราอยากได้เลยนะ มีนี่เลย 500 กว่าช่อง ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้ โอเค สมมติ ผมได้มาแล้ว นี่นะ แตกไฟล์เลย นี่ กดอันนี้นะ ไม่ใช่ Extract Here นะ อันนี้นะ ปึ๊บ ได้อันนี้มา กด นี่คือชื่อรถนะ จำไว้ กด Open IV กดหาคำว่า X64E นี่นะ กด Level GTA 5 แล้วก็ ยานพาหนะ กัน แล้วก็มาหากัน SULT ไหน SU ไหนวะ นี่ไง นี่ SULT นี่คือคันเก่าเรานะ คันนี้จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ กดนี่ก่อน edit กด edit ก่อนนะ บางคนก็เป็น บางคนก็ไม่เป็นนะ ของผมเป็นไม่รู้ เป็น เอาหารถใหม่ก่อน ไหนวะ นี่ กดรูปบวกนะ ปึ๊บ กดไปที่นี่ของเราเลย เนี่ยโฟลเดอร์เนี้ยนะ นี่นะ จะลากก็ได้ หรือว่า control คลิกซ้าย อย่างนี้ก็ได้นะ กด Open เลย ปึ๊บ มาดูซิ มันเปลี่ยนไหม นี่นะ คือเปลี่ยนแล้ว โอเค ก็นี่แหละ แล้วก็ลองเข้าเกมไปดูกันได้เลย นะจ๊ะ โอเค ก็ ลบได้เลยนะ ลบไป ปึ๊บ นี่ โอเค ก็วันนี้ก็ สอนแค่นี้แหละ ครับ บาย